อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าแม่น้อยเด้อจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกคน เป็นยังไงเนาะงวดบางหนึ่งหัน สบายบ่แม่น้อยบ่สบายดอกกับบ่ถือกับบ่เสียใจเลขมันก็เข้าอยู่นะ
อ่า
แม่น้อยเลยบ่เสียใจ ก็เลขบ่เข้าก็สิคิดนำ เอฟ ซี สิเสียเงินนำหลายอยู่
โอ้แตว่าให้วิ่งเก้าเขาเนาะให้วิ่งเก้าได้หนึ่งวิ่งเก้าบน
วิ่งก็บนเลยงวดนี้ยายน้อยก็ฟันธงที่เจ็ด
อ่าวิ่งเก้าบน อืมอืมพี่เกียรติ
เพราะว่าเลขยายน้อยมันก็เข้าเนาะสองตัวสามตัวเนาะเข้าสองแปดเก้าข้างหน้าเลย หมุนของข่อย สองแปดเก้าข่อยให้งวดบางหนึ่งหัน มันก็ออก ออกหมุนสาม
ออกเลขหนาออกเลขนาออกเลขนา
สองครั้งออกเลขหน้า ออกเลขหน้าตรงๆเลย
อ่า ออกเลขนา
งวดนี้ งวดนี้ยายน้อยก็ฟัน
อืม
ท่งให้ที่เจ็ดเด้อ เอฟซีซื้อรถ
โอ้เจ็ดโอ้ขั้นวิ่งก็วิ่งเจ็ดตัวนี้
ท่านวิ่งก็วิ่งเจ็ด
อืมวิ่งก็วิ่งเจ็ดเนาะ
ท่านวิ่งก็วิ่งเจ็ดล่างยายน้อยว่าสิมาสองเลข
อืม อืมสิมาสอง
อืม
เอางวดวันหนึ่งให้วิ่งเก้าตัวเดียวเนาะ
เออ กนกก็บอกเก้าเก้า
อืมแม่น
สามนกนี่มันห้องมันมีปัญหายายน้อยว่าบางหนึ่งหัน เอฟ ซี ยายน้อยว่ามา มันห้องเก้าเก้าสาม สี่หนึ่งนี่สิเป็นค่อยๆ บอกกันอยู่เด้ว่ามันมันสิออกบาดนี้อัน บาดนี้ยายน้อยก็มาว่าป้าว่าซั่นเลขมันมาห้องคุ้มเครือแท้นกเป็นหยังก็บ่ห้องชัดๆแท้ บาดนี้มันก็บ่ถือเลย เอฟ ซี เนาะเว้าไปแล้วก็แต่ว่าก็ยังดีมันก็ยังเข้าอยู่
เอาแต่ว่าสายวิ่งก็บ่ผิดหวังเลยล่ะ
ก็บ่ผิดหวังนั่นล่ะคันผู้ติดตามยายน้อยบ่ผิดหวังดอกยายน้อย
อ่า
บอกเลยว่าฟันดีเก่ายายน้อยงวดนี้ยายน้อยก็บอกว่าเจ็ดบนเลย
งวดนี้เจ็ดบน
เออเจ็ดบนเลย
อืม
บ่รู้ล่ะแต่ว่ามันสิมาหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยบ่รู้แต่ว่ายายน้อยฟันที่เจ็ดเลย
คัน บ่รู้ ที่เจ็ดเลยบนบนนั่นบ่โอ้บน
เลขงวดนี้เออบน บน
ให้วิ่งเจ็ดเลยเนาะครับเนาะ
เออ วิ่งเจ็ดคันผู้ใดมักลางลางยายน้อยว่าแน่นะแนะนำน่ะไปที่สองซะยายน้อยว่าสองอาจจะมาลาง
อืม อืม สองสิมาลาง
อืมเพราะว่าเป็นหยังที่เพราะว่านกมันห่วงสิบสองแหม่
โอ้สิบสองมันว่าสิบสองเลยติ
อืม มันว่าสิบสองมันวางสิรถสองนี่มันเน้นสองแห้งเลยนก
อืม
เพราะว่า
โอ้
เมื่อนั้นว่าวางสิก็เพิ่นสิห้องกระเบงเสียงให้ว่าโอ๊ย อีพ่อเอ้ยบอกเลขก็จะบ่มาบอกคุ้มเครืออะไรเด้อว่าซั่นบอกเลี้ยงนกเนาะ เพิ่นห้องสิบสองเพิ่นว่า
เป็นสิบสองเลย
อืมสิบสองเพิ่นว่า นี่ว่ามาเปิดกุญแจให้แม่น้อยแน่นี่ไว้ เปิดกุญแจรถให้แม่น้อยแน่เดี๋ยวก็ไปน้ำก้น ข่อยบอกกับ เอฟ ซี ข่อยเกินบัดนี้ เอฟ ซี เอามาเข้าเรื่องกันเนาะบัดเนาะเรื่องฝันเนาะ
ครับ
อาจจะบ่ละเอียดแต่ว่าก็สิเว้าให้ฟัง
อืม
ฟังให้จับใจความให้ได้ง่ายที่สุด เพราะว่ามื้อ ก็ฝันแต่มื้อวันที่สิบหกเนาะงวดวันนึงก็วันที่สิบหกเนาะ
ครับ ออกที่สิบหก
พอเลขออกแล้ววันที่สิบหกกลางคืนมาแย่หน่อยล่ะมานอนมาคิดคิดนี่แหละ คิดว่าโอ้ยว่าซั่น บ่ได้บ่บ่ได้คิดนำว่าบ่ถูกเลขเด้ เอฟ ซี คิดเสียใจนะเสียใจว่าเพิ่นให้แล้วเป็นหยังเจ้าของคือออกบ่ได้ นี่นะความหมายเพิ่นให้แล้วสองแปดเก้าตรงๆมันเป็นหยังคือซื้อบ่ได้ลอตเตอรี่เงิน
อืมครับ อืม <laughs>
เงินมาบ่ทันลอตเตอรี่จองเขาไว้สิบใบพุ่นนี่หน้าหลัง
เนาะ อืม อ
อย่างละห้าใบข้างหน้าก็ห้าใบข้างหลังก็ห้าใบทั้งหมดสิบใบก็เป็นเงินพันกว่าบาทก็บ่ได้หลาย
ืม
บาดนี้เขาย้านยายน้อยบ่ไปเอา
อ๋อ
มีคนมาเอาก่อนเขาก็เลยให้เขา
อ๋อเขาจองไว้แล้วก็ขายบ่มา
จองไว้แล้วคือคือข่อยสมมติว่าข่อยสิไปเอามื้อนี้แหม เอฟ ซี แล้วเงินลูกข่อยบ่มา ข่อยเลยบ่ได้ไปเอามื้อรุ่นข่อยไปเอาเขาว่าข่อยขายแล้วมื้อวานนี่ว่าซั่นเขาย้านเขาบ่ได้ขายเฮาก็บ่โทษเขาดอกนะนั่นล่ะคือเป็นดวงแหม
ขายละติอ๋อ
เอฟ ซี คันเฮาสิได้จังได๋เขาก็บ่ขายให้ผู้อื่นแม่นบ่ เอฟ ซี ก
แม่น็นะ
ซั่นยายน้อยก็สิได้ห้าใบได้สองแปดเก้า งวดมื้อนึงหั่น
อ๋อสองแปดเก้า
อืมตรงๆเลยพอเพิ่นให้สองแปดเก้าตรงๆจุดธูปก็ยังตรงเนาะ
อ๋อจุดธูปก็ตรงอีก
อืมจุดธูปก็ยังตรงเนาะ
อืม
บางหนึ่งอันยายน้อยซื้อ หนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้า เลขเพิ่นจุดธูปได้เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเพิ่นออกแห่งได้หลายงวดบางหนึ่งหั่น
อืม
บัดนี้เอาเขาเลี้ยงบัดแล้วมาฝันแม่นบ่มานอนฝัน
ครับ
ฝันว่าโอ้ยมันเป็นจังไดเนาะว่าซั่น เดี๋ยวแป๊บเดียวเด้อ เอฟ ซี
ครับ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเดียวนี่ไว้เออว่าสิไปฉีดวัคซีน
อืม
อ่าเอาต่อเนาะ เอฟ ซี บัดนี้เนาะ บัดนี้พอดีอั่นนอนอยู่ก็คิดนำเลขนำเบอร์นั่นล่ะคิดนำเลขนั่นล่ะว่ากูสิได้แล้วเป็นหยังจังบ่ได้แม่ยายน้อยคิดคิด คิดแล้วตั้งแต่ทุ่มสองทุ่มสวดมนต์แล้วไปฮอดสี่ห้าทุ่มก็บ่หลับไปตีหนึ่งเกือบตีสองนั่นล่ะเคลิ้มหลับ บัดนี้เสียงเว้าออกมาว่ามึงจื่อบ่ มึงจื่อมึงจำบ่บัดนี้มึงจำเด้อ ในในความคิดน่ะกูจำอีหยังน้อว่าซั่นเพิ่นสิบอกเลขแล้วนะเพิ่นบอกให้มึงจำไว้ดีๆเด้อ
อืม อืมมาจำเอาที่
เอ้ยมึงจื่อมึงจำเอาว่าซั่น บัดนี้ เอฟ ซี เอ่อในความในความคิดนี่เจ้าของก็รับไปเลยแล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่งมาเอิ้นขึ้น มาเอิ้นบัดนี้ มาเอิ้น มาเอิ้นยังบ่ไปบ่ เออเอาไว้หั่นละเพิ่นไปนำพ่อวินติ บัดนี้ บัดนี้ พี่รถ บัดนี้รถ เอ้าว่าซั่นยายน้อยยายน้อยเพิ่นมาเอิ้นข่อย เพิ่นมาเอิ้นยายน้อยแหม เอฟ ซี ยายน้อยมีคนฝากของมาให้เอ้าว่าซั่น เฮียนใกล้ๆกันหยังคือเปียงฝากกันเฮียนหลังนี้
อืมให้หลังอีกแล้ว
เป็นหยังคือฝากให้ข่อยคือบ่ให้ข่อยโลดซั่น
อืม
เออเว้ากันในฝัน
ครับ
บ้านรถ เอ้าว่าซั่นเฮียนใกล้ๆกันก็เป็นหยังคือฝากของนั่นเอาว่าว่าคนฝากของมาเราก็ขี่รถไปเลย
อืม
ในฝันในขี่รถไปเลย
ในฝันดิ
อืมในฝันนั่นโอ๊ยจะแม่นฟ้าวเนาะว่าซั่นเว้ากันทันได้รู้เรื่องอยู่ว่าซั่นข่อยว่านั่นน่ะ บาดยามมื้อเช้ามา ยามมื้อเช้ามา พอดีบ่าวเฒ่าเพิ่นมาเฮ็ดคลิปแม่ เอฟ ซี
ครับ
สวยซ้ำนี่ล่ะเราก็ขี่รถไกลไปดีในฝันนั่นเสื้อสีฟ้าลายดอกขี่รถคันนั้น
อืม
บ้านนี้เลี้ยงจริงยามมื้อเช้าตื่นมาเพิ่นก็นุ่งเสื้อลายดอกขี่รถผ่านไกลไป ลายดอกสีฟ้า บาดเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นตื่น
ทะเบียนรถเพิ่น
ความความคิดยามมื้อเช้านี่ว่าสิไปถาม
ไว้ไปถาม
สิไปถามเพิ่นว่าทะเบียนรถอีหยังแต่บ่ได้ถามมันขี่รถมาให้เห็นเลย
อืมทะเบียนรถดิ
อืมนี่
อืม
ทะเบียนรถเพิ่น
โอ้ทะเบียนรถเพิ่นดิครับ
อืมอืมซื้อจังสิได้ เอฟ ซีเด้อ
อืม อืมเจ็ด
เด้อ ศูนย์สอง สองศูนย์ กับสองหนึ่ง
โอ้กลับให้พร้อมตัวนี้
หนึ่งสองกลับเอา
เออกลับให้พร้อม
อันนี้อันนี้ก็ สิบเจ็ดกลับให้เพิ่นแล้วเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาบ่กลับให้นี่เลขเลขเลขนี่เลขนกสิบสองเนาะเลขนกเด้อ
อืม อืม โอ้เลขนกสิบสอง
อืม นี่ยายน้อยนักตัวนี้นะ
มันก็ตัวเดียวกัน
อืมยายน้อยนักตัวนี้มันเข้ามันโตกัน
โอ้หนักตัวสองหนึ่ง
อืม
ก็เป็นเจ็ดศูนย์
นี่ตัวร่องนะ
อันตัวเจ็ดหนึ่งตัวร่องติ
เออนี่เจ็ดหนึ่งนี่ตัวร่องนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ตัวนี้ซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยแล้ว
โอ้
อืม นี่แหละ เอฟ ซี
ลอยพิจารณาบ้างเนาะ
อืม
เลขให้ฮอตสามตัวเจ็ดศูนย์สอง
อืม
เจ็ดศูนย์ ซุมมันอัน เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ครับสองศูนย์ศูนย์สองนี่ตัวกันตัวร่องบ่ครับสองหนึ่งหนึ่งสองนี่
เออเออ
โอ้ตัวกันแต่ว่าตัวเน้นเนี่ยเน้นให้อันเจ็ดศูนย์เนาะ
เจ็ดศูนย์ อ่าเจ็ดศูนย์ล่องเจ็ดหนึ่งตัวเน้นนี่ตัวเน้นเลขนกนี่ยายหน่อยคือเล่นนักนี่
โอ้สองหนึ่ง
สองหนึ่งนี่สองหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นี่
โอ้ตัวหนัก
เจ็ดศูนย์นี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่เป็นตัวร่องของยายหน่อย
เป็นตัวร่องโอ้
อืม
โอ้ตัว
นี่ละ
ตัวมักคือกันกากบาทให้เนาะกับวงกลมให้
เออ นี่ละ
โอ้โอ้ตัวมัก
อืม
ศูนย์เจ็ดสองหนึ่งตัวมักของแม่น้อยเนาะ
อืมอืม ศูนย์สองนี่ก็ซื้อแต่ว่าบ่สู่ซุมนี้ว่าซั่นต่อไป
อืม
อืม ออกมางวดนี้หลายๆเติบอยู่ซุมนี่ ซื้อแล้ว ซื้อแล้วก็ฝันดีเด้ เอฟซี
โอ้ฝันดีพร้อมติ
ฝันดีฝันว่าออกลูกเลี้ยงเต็มขาหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ฝันว่าก่อนก่อนที่สิฝันเมื่อคืนนี่เมื่อคืนว่านนี่เหมือนพระเหมือนพระที่ฝันว่าออกลูก
โอ้วันพระโอ้วันพระวันที่ยี่สิบสี่วันหนึ่งอะ
อืม บ้านนี้อั่นฝันว่าเขาเอารถมาจอดให้ยายหน่อยอยู่เฮียนสามคันรถ บี เอ็ม ยายหน่อยว่าโอ้ยสิมาจอดหยังหลายแท้ยายหน่อยวางเสร็จแล้ว เอฟ ซี
โอ้ฝันว่าเขาเอารถมาให้
มาจอดเรียงกันเลยยายหน่อยว่าโอ้ยแต่อยู่เฮียนกับบ่ขี่อยู่จักเสียวมาหยังบ้านนี้คนที่มาส่งรถนั่นแหมพ่อเพชร
ครับ
เพิ่นละว่า เอาบ่เอาก็สร้างมีคนสั่งเอามาให้เจ้ามันเป็นรถของเจ้า บ่เอาก็ตามเพราะว่าฉะนั้นเขาไปเลยเขาไปขึ้นรถที่เขามาส่งน่ะรถถอยมาน่ะนะ
ครับ อืม เอามาส่งแล้วก็หนีเลย
เออหนีเลยบอกแค่นั้นบ่เอากระซัง
อืม
เขาสั่งให้เอามาให้เจ้าก็ไปเลยแม่ เอฟ ซี
ครับเอา
มันสิบ่แม่นล่ะบ่
โอ้แม่นนะแม่นนะเขา
บัดนี้มื้อคืนวันพระนั่นยายน้อยก็มาจุดธูปจุดหยัง
เขาเอาของมาให้มันก็แม่นแล้ว
จุดธูปน่ะจุดธูปคือความหมายบ่ได้ว่าให้เพิ่นมาเน้นมาหยังดอก เอฟ ซี ก็มาจุดธูปแล้วก็สวดมนต์ธรรมดายายน้อยเฮ็ดประจำมามาฝันว่าเจ้าของมีลูกแต่ว่าท้องบ่ใหญ่เด้
อืม
เอฟ ซี ท้องบ่ใหญ่แต่ปวดท้องแล้วไปหาหมอว่าอุ้ยว่าซั่นหมอว่า เฒ่าเราก็ยังมีลูกอยู่เนาะยายว่าซั่นแต่ว่าคำว่าผู้หญิงเป็นสิเป็นศูนย์มีลูกผู้หญิงน้ำสี่นี่ยายน้อยบ่ตีดอก
เป็นเป็นศูนย์
เอฟ ซี มันหลาย
โอ้มันหลายอะติ
มันหลายตัวซื้อเน้นของเลขเจ้าของนี่ล่ะบัดนี้
อืม
พอเจ็บท้องหมอแล้วว่าใกล้สิออกแล้วขึ้นนอนขึ้นนอนขึ้นเตียงว่าซั่นลูกสิออกแล้วต้นเห็นหัวมันแล้วว่าซั่นเบ่งเบ่งยายน้อยก็เจ็บท้องอีหลีเจ็บท้อง โอ้ยว่าซั่นผัวบ่อยู่มีลูกสิออกลูกคนสิบ่ซาบ่ว่าซั่น เอฟ ซี ยายน้อยว่า บัดนี้ พอหมอมาเบ่งเบ่งหลด แตกออกมาเลือดเต็มขาเต็มแขนเต็มขายายน้อยหนึ่งสองข้างแดงจึงคืง
อืม โอ้ฝันดีอยู่
หมอว่าโอ้เฒ่าแล้วเลือดคือหลายแท้ยายหมอว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟ ซีมันบ่แม่นเลขเฮาเข้าล่ะบ่
อืม แม่นเนี่ยคือรถ
เนาะ
แม่นอยู่เทิงเขาเอารถมาให้อีก
อืมอันลักษณะของยายน้อยได้ เอฟ ซี คันยายน้อยนี่ไปลักเอาของคนกับคนเอาของมาให้ยายน้อยได้เด้
อืม
ยายน้อยได้เด้ เพราะว่างวดก่อนน่ะยายน้อยก็ตีอยู่ที่ห้าแปดแต่ว่ายายน้อยบ่บอกก็สู่ เอฟ ซีฟังก็สิตีกับบ่าวเฒ่า
อืม
แต่ว่าบ่บอกเพิ่นดอกคันตีหลายมันหลายเนาะบ่าวเฒ่าเว้ากับนาย
อืมครับ มันสิหลายตัวติอ๋อ
ฝันว่าเขานึ่งเห็ดกับข้าวปุ้นแหม
โอ้หนึ่งเห็ด
เฮ็ดก็เฮ็ดหาเฮ็ดหกข้าวปุ้นก็แปดอยู่แล้วข้าวปุ้น
อืม
ปุ้นแหม
อืม
ป้อป่าแหม
แต่ว่าให้ว่ามันหลายคู่
เออบ่ให้ว่ามันหลายคู่เลยบ่บอก เอฟ ซี แต่ว่างวดนี้ยายน้อยก็บอกแต่เลขยายน้อยนี่ล่ะเลขกันฝันว่า ยายน้อยออกลูกว่าผู้หญิงเป็นสี่มีลูกนี่เป็นสี่ศูนย์สี่หนึ่งผู้ใดสิซื้อก็แล้วแต่สิซื้อแต่ว่าบ่อยากให้ซื้อดอกมันหลายเล่นก็คือเล่นเลขเจ้าของตัวที่เจ้าของนี่มักสิเอาในโลดนี่
อืม เอาเลยเนาะเอาตัวตัวตัวมากนี่เนาะ
อืม
เออ
นี่ล่ะ เอาตัวนี้ละเอาโลด
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมมากระตามมากระพานได้เนาะแม่เนาะ
อืม จ้า
อืมเอาไปเสี่ยงโชคหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
อืม
สิได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเลขแม่น้อยฝันแม่น หรือว่านกมาบอกเล่า ก็เพราะฉะนั้นก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เป็นเพียงแนวทางครับพงษ์พารวยได้นำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้ไปชมกัน ส่วนตัวเลขเล่าก็ลูกก็เน้นให้สองหนึ่งหรือว่าเจ็ดศูนย์นะครับ สองตัว พี่น้องก็ไปเสี่ยงไปฝันมันครับฝันดีก็ฝันบ่ดีก็ผ่านไป ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับบางมุติพาดที่เมเรตต่อไป ครับขอให้ทุกท่าน ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อครับเด้อสุขๆมันๆกันทั่วหน้าทั่วตาทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันนะครับกับสวัสดีครับ